มันมีปุ่ม มี3ปุ่ม นะครับ มีล็อกคลายล็อก อันนี้สตาร์ทเครื่อง นะครับ ล็อกมีเสียงหนึ่งที นี่ครับคลายล็อกมีเสียงสองที เวลาล็อกเนี่ย เสียงหนึ่งครั้ง ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ คลายล็อกเสียงสองครั้ง ไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้ง ถ้าจะสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมท ต้องล็อกรถก่อน รถต้องล็อก พอล็อกเสร็จปุ๊บ กดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้ครับ5วิ พอครบ5วิก็ปล่อยได้นับ1 ถึง 5แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเขาเปิดไฟสตาร์ทเครื่องของเขาเอง ดับเครื่องทำเหมือนตอนสตาร์ทคือกดค้างไว้ ค้างไว้แบบนี้นะครับค้างไว้5วิ แล้วดับได้เลย ครับทีนี้ ถ้าพี่สตาร์ทเครื่องด้วยปุ่ม push start
อืม
ภายใน10นาที ถ้าพี่ไม่กดคลายล็อกขึ้นรถไปขับรถ มันจะดับเครื่องคืนของมันเองอัตโนมัติ
หมายถึง
ถ้าเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ด้วยปุ่มเนี่ย
เออ ก็เนี่ยสมมติเราอยู่บนรถ
แล้วทีนี้ เราไม่ได้ไปไหน
เออ
เราสตาร์ททิ้งไว้แล้วเราไปเลย แล้วเราไม่ใช้รถอีก10นาทีเดี๋ยวมันดับเอง
อืมอัตโนมัติ
แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บกดปุ่มคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถไม่เป็นไรไม่ดับแล้ว มันขับได้ยาวๆเลย นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าพี่ล็อกรถอยู่ปุ่ม push start มันจะเป็นการขโมยคือมันจะกดไม่ติด
อืม
มันจะอัตโนมัติก็คือจิ้มไม่ได้เห็นไหมครับ
อืม
มันจะไม่ยอมให้สตาร์ท นะครับ ถ้าพี่ดับเครื่อง
อืม
กดค้างไว้ทีนี้ขึ้นรถกดคลายล็อกก่อน
อืม
ครับทีนี้มาดูวิธีใช้ปุ่มครับ วิธีใช้ปุ่ม push start
อืม
วิธีใช้ปุ่มก็คือ ถ้าพี่ไม่เหยียบเบรกไม่เหยียบเบรกตรงนี้เลย
อืม อืม
มันจะเป็นเหมือนที่เปิดกุญแจรถ
อืม
กดครั้งที่หนึ่งเป็น ACC ACC ก็เปิดวิทยุได้
อืม
ที่ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้
อืม
นะครับ แล้วก็กดไฟเลี้ยวไม่ติดปัดน้ำฝนไม่ได้กดอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ไฟติดทุกอย่างเลยเปิดได้หมดเลย เปิดได้ทุกอย่างนะครับกดอีกทีปิด
อืม
มันจะวน
อืม
กดครั้งที่หนึ่งก็เปิด กดอีกครั้งที่หนึ่งก็เปิด กดอีกทีปิดครับ แต่ถ้าจะสตาร์ทเครื่อง
อืม
เหยียบเบรกก่อนพี่
อืม
เหยียบเบรกแล้วไฟตรงเนี้ยมันติดขึ้นมาเป็นสีฟ้า
อืม
แตะหนึ่งทีแล้วปล่อย สตาร์ทเครื่อง ดับเครื่องทำเหมือนตอนสตาร์ทพี่
อืม
ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ถ้าพี่ไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การดับมันจะแตะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
กดได้เลยไม่มีอะไร
อืม
ครับพี่เหยียบเบรก กด มันจะเป็นการดับเครื่องแบบนี้ นะครับทีนี้ ถ้าเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถเลยรีโมท2ตัวไม่ล็อกเลย
อืม
พี่ถือรีโมทไปเลยถ้าลืมล็อกสมมติว่าเราไปธุระแล้วเราลืมล็อกใช่ไหม
อืม
ถ้ารีโมทห่างเนี่ยประมาณ3 เมตรครับพี่
อืม
3 เมตรมันจะล็อกอัตโนมัติ
อ๋อ
ก็คือเราไม่ต้องกดครับมัน auto lock ได้เลย ถ้าเราถือ ทั้ง2ตัวเลยตัวไหนก็ได้
อืม
เข้าใกล้ประมาณเมตรหนึ่งประมาณ1 เมตรมันจะคลายล็อกได้เลย แบบนี้ทีนี้ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราถือรีโมทเนี่ยเดินไปเดินมาใช่ไหม
อืม
มันก็ล็อกล็อกคลายๆใช่ไหม มันมีวิธีปิดครับพี่กดปุ่มล็อกเลยนะปุ่มบนสุดล็อกหนึ่งที
อืม
ทีนี้พี่จะถือเข้าถือออกมันจะไม่ทำงานแล้ว ครับกรณีที่เราไปธุระหรือไปนู่นมานี่เราลงรถดับเครื่องเสร็จเราลืมล็อกอันนี้มันจะช่วยล็อกให้ กลับมามันก็คลายล็อกขึ้นรถได้เลยถ้าอยู่บ้านผมแนะนำพี่กดเลยครับล็อกเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันล็อกมันคลาย กดแล้วมันจะหยุดเลยนะครับกดล็อกกดคลายไปได้เลย ทีนี้เดี๋ยวมาดู ปุ่มฉุกเฉิน